สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็ค อุบลคนค้นครัวครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน สวัสดียามค่ำๆ มื้อนี้ครับ เลิกงานมาก็แวะมาทักทายพี่ทักทายน้องเฮาครับ มื้อนี้ก็ว่างๆ ครับ เลิกเร็วก็เลยมาอัปเดตทายาทเจ้าเทาเล็กกับแม่เยียร์ริมคลองให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันครับว่า ปัจจุบันนี้ใหญ่ส่ำใดแล้ว นี่แหละครับ ปัจจุบันก็ใหญ่ จะมีสีเทา นี่น่าจะเป็นตัวแม่ครับ สีเทา แล้วก็มีน้ำตาลแดงสองตัว แล้วก็เทาน้ำตาลอีกสองตัวครับ ตัวใหญ่กับตัวน้อย ส่วนตัวนี้จะมีตำหนิอยู่ตรงขาครับ นี่ มีตรงขา ก็เริ่มใหญ่ ปัจจุบันนี้ก็อายุน่าจะประมาณ 2 เดือนครับ 2 เดือนหน่อยๆ แล้ว บ่ค่อยได้ลงคลิปลูกไก่ชุดนี้ครับ ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ นี่ก็พอดีว่าง ก็เลยแวะมาลงคลิปให้พี่น้องเฮาให้เบิ่ง เพราะว่ามีคนถามเข้ามาครับว่าปัจจุบันนี้เด็กๆ ชุดนี้เป็นจั่งใดแหน่ ย้ายบ้านย้ายเฮือนยัง ก็ยังอยู่ครับ ยังบ่มีเจ้าของ สวยๆ ครับ สำหรับเด็กๆ ชุดนี้ครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ เปิดแบ่งปันคือเก่า ผู้ใดที่ ต้องการเอาไปพัฒนาทำสายต่อครับ มันจะมีตำหนิอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวเล็กกว่าหมู่นี่ครับตัวน้อยตัวหนึ่งนี่ครับ ตอนแรกก็ว่าสิบ่รอดแล้วแต่เพิ่นก็ อยู่ได้ให้ยาให้หยังแล้วก็อยู่ได้ครับ นี่ตัวนี้สูงใหญ่ครับนี่ สูงใหญ่คือพ่อ หน้าตา ก็เหลือ ส่ำนี้นะครับจาก ลูก 7ตัว จากลูก7ตัวครับเหลือ5ตัว นี่ครับ ทายาทเจ้าเทาเล็กครับผมเทาเล็กกับแม่เยียร์ริมคลองครับ เบิ่งสูงยาวครับ กินเก่งครับช่วงนี้กินเก่งเบิ่งเหนียงใหญ่นะครับ จะ เข้าสู่ วัย3เดือนครับ ช่วงนี้ฝนตก ยามคืนทุกมื้อครับผมจะเปิดไฟไว้ให้เพิ่นเพื่อให้เพิ่น ได้สร้างความอบอุ่นร่างกายครับ แล้วตอนเช้าก็มาปิดก่อนไปทำงาน ให้ข้าวให้น้ำแล้วก็จั่งสิมาปิด ก่อนหน้านี้ก็ ปิดไฟยามคืนให้เพิ่นนอนครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกก็เลยเปิดไฟไว้ให้จักหน่อย ก็อาจจะยังบ่ชินครับเพราะว่า 2-3 มื้อมานี้ฝนตกดู๋ครับตกแบบแรง ก็ ย้านเพิ่น อากาศมันเย็น เปิดไฟก็ช่วยได้สำหรับไก่รุ่นประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมก็มาแวะมาทักทายพี่ทักทายน้องเรา ให้หายคิดถึงกันครับสำหรับ ไก่สายนี้ครับ ก็จะมีเลี้ยงไก่สวยงาม ไก่ไข่สวยงาม เลี้ยงไว้กินไข่ เลี้ยงไว้สวยงามได้ครับ ไก่แจ้จั่งซี้ครับ ปรับเปลี่ยนวิถีเลี้ยงเปลี่ยนกันไปครับ ก็มีเลี้ยงหลายอย่าง ปลูกพืชปลูกผัก ไม้ด่าง ไม้ผล ก็เฮ็ดทุกอย่างครับ ที่มันสามารถจะแปลเป็นรายได้เสริมได้ เป็นอาชีพเสริม ดีกว่าปล่อยเวลาว่างๆมันถิ่มไป สำหรับพี่น้องเฮามีหยังแนะนำดีๆก็ทักทายกันมาได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มจะทดลองใหม่ๆ บ่ว่าสิการเพาะเชื้อเห็ดขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ก็พอมาถืกฝนแล้วก็ยังบ่ค่อยประสบผลสำเร็จปานใดครับ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าเดี๋ยวผมก็สิมาอัปเดตเชื้อเห็ดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงเปิดดอกสำหรับเห็ดมิลกี้ครับผม ว่าสิประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหน เชื้อก็มีเดิน เริ่มมีออกดอก แต่ว่าก็ดอกบ่สมบูรณ์ครับ ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์ ญ้อนว่าอาจจะมีความผิดพลาดเล็กน้อยครับ ก็เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนพัฒนาไปครับ คงจะดีขึ้นในเร็วๆนี้ เฮ็ดผสมผสานกันไปครับ เพื่อเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง หลังจากว่างจากงานประจำครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ แวะมาทักทายพี่น้องเฮา แล้วก็จะขอตัวขึ้นบ้านแล้ว สำหรับคลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ครับผม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ